เอาละครับกลับมากับ oddworld soulstorm part นี้น่าจะเป็น part ที่ 11 นะครับ หลังจากที่เราช่วยเพื่อนไปได้ ไม่ถึงครึ่งนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นครึ่งทางของด่านนี้แล้วล่ะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นการนานนะฮะน่าจะตัดด่านนี้ออกเป็น2 part นะครับ เราก็ไปช่วยเพื่อนกันต่อครับ เราต้องรู้ความจริงให้ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมพวกเราถึงป่วยนะครับ มันยิ่งลึกลงมามันยิ่งทำไมมันแดงแป๊ดขนาดนี้เฮ้ยเพื่อน นี่คุยได้ด้วยเหรอ
Can't get through that barrier unless you blow it up.
เจ้าไม่สามารถผ่านที่ กั้นไปได้หรอก นอกจากเจ้าจะระเบิดมันอะตูม
Boom! <laughs> You check out the maintenance area?
ลองไปดูที่ โซนซ่อมบำรุงดู สิ
I reckon you'll find some useful stuff down there.
เผื่อเจ้าจะ เจออะไรบางอย่างที่มันพังลงไปด้านล่างได้นะ ให้ไปดูในส่วนของการซ่อมบำรุงนะครับ Checkpoint โอ้ยมี checkpoint แล้วอุ่นใจ มาครับ ทางนี้โอ้ มีสายมีไฟฟ้าดักหน้าแบบนี้ ปึ๊บมีบันไดนะครับ เจอไอ้รถไอ้นี่อีกแล้วอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยอันแน่ มึงต้องโดนระเบิดอะแบบเนี้ย ระเบิดที่ได้ไหมเนี่ย นี่แน่ ปาไปก่อนครับ <laughs> ปาไปก่อน อันนี้นี่ไงนี่ไง โอ้ยแจ่มเลย อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะ บาสตอส ของอุ้ยลูกบอล อ้าวอย่าบอกนะบอลเต็มอ่ะ โอ้ยไม่ได้ใช้เลย เดี๋ยวครับเราต้องคราฟของใหม่ก่อน มีของเล่นใหม่มีของเล่นใหม่ พอได้ของเล่นใหม่ปุ๊บเราก็กดของเก่านะครับ กดของก่อน นี่เมื่อกี้เราใช้ไปแล้วเอาไปสำรองเอาไปสำรอง อันเนี้ยไม่กดล่ะกดดิ โอเค มันตื่นแล้วครับ ไม่อยากให้มันตื่นก็ให้มันหลับต่อไปอุ๊ย โห ไม่โหดแบบเนี้ย ทำไงดีทีนี้สวยดีครับเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว จะต้องเอาไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่จะตื่นไอ้นี่จะตื่น โอ้โหไม่ยอมด้วยอันแน่ ต้องเอาไอ้นี่ก่อนครับ ต้องรอให้นี่ตื่นก่อนอะ เราต้องใช้ของใหม่แล้วล่ะ ดูมันฉลาดอะแบบ มันไม่ยอมมา ทำไมไม่ยอมมา ไม่ได้แล้วครับต้องรีบแล้วงานนี้ เอา F F F อย่าทำเสียเลิก F อย่าทำเสียงานขอเลย อย่าทำเสียงาน F โอ้โหยังไงดูมัน เดี๋ยวนะ ตรงนี้เราน่าจะ ทำไมมันถึงอยู่ตัวเดียว โอ้ย ไม่ได้ มุมไหนจะได้มุมไหนก็ไม่ได้ ต้องลงไปข้างล่างเหรอ ข้างล่างก็ข้างล่างเอ้ยโอ้ย ไม่ลงไปทางไหนแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไร เมื่อกี้เราเล่นของเล่นใหม่ไปนะครับ โอเค ก็เอาของก่อน อันนี้ใช้เยอะใช้บ่อย แล้วก็ checkpoint เรียบร้อยปิดสัญญาณปิดไฟ ตรงนี้มีทางให้ไปนะครับ ผมว่าน่าจะใช้นี่มั้งเนี่ย ใช่ด้วย ปึ๊บ แล้วก็ เดินไปหาเพื่อนครับ เสียงลูกบอลยังเด้งอยู่เลย ไปในโซน maintenance แล้วครับเรียบร้อย
I'm here to get you free.
ไปกันเถอะ
Let's go.
โอ้มีตะแกรงนี่ไงเราก็ต้อง ฮึบ ไป ตามมา เจอเพื่อนครับถ้ามีใครสักคนที่นี่ไม่ยอมทำงาน พวกหน่วยรักษาความปลอดภัยจะลงมาจากหอกระจายสัญญาณเพื่อมาที่นี่ พวกนายต้องระวังตัวด้วยล่ะ
Break you up.
ได้เลยเราจะระวังตัวนะ ตรงนี้เพื่อนเราไม่น่าจะโดดข้ามไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ถอยมาก่อนครับ ให้เพื่อนเรามาแอบอยู่แถวนี้ก่อน
Everyone stop complaining and
เดี๋ยวผมจะลองอะไรสักหน่อยหนึ่งผมจะลองเอาของใหม่ปา ไอ้พวกทหารเนี่ย ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เฮ้ยแต่เอาจริงๆแล้ว เฮ้ยตรงนี้ไม่มีลูกกลมๆนะ ใช่ไหม ถ้าผมเอาเนี่ย ว่ะ เดี๋ยวนะ ทำไม ก็ต้องใช้แล้วก็ นี่ครับ ฮึบ แล้วก็เดินมา ฮึบ มันน่าจะง่ายกว่าไหม เปลี่ยนยังเปลี่ยนแม็กยัง เรียบร้อย นะครับ เดินเล่นสักแป๊บหนึ่งรอ มาแล้วหนึ่งตัวลงมา ไม่ลงก็ตายซะ เดี๋ยวมันต้องลงมาครับ นี่ไงตายซะสิ ตัวแตกไปเรียบร้อย โอเค ไอ้ของใหม่นี่เราเหลืออยู่8กระป๋องเพราะฉะนั้น เราคราฟก่อนครับแล้วเราก็เก็บ ขอของหน่อยเรียบร้อย โอเคเคลียร์ทางแล้ว เราเคลียร์ทางเรียบร้อย โอ้โล่ง สบายใจ หรือเปล่าวะ อ๋อโอเค ไอ้ตรงนี้ได้น่ากลัวเนี่ยปึ๊บ ไปแล้วจ้า checkpoint ซะหน่อยครับ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย เอามาสิลงมาลงมา ลงมาดิลงมาดิลงมาดิ ซ้ำให้ตาย ก็ต้องอย่างนี้แล้วแหละ เราตายไหมเนี่ยเราจะตายแล้วนี่แน่ โอ้โห มีเลือดไหมแถวเนี้ยโอ้ checkpoint ครับ ลงไปดูของกัน ยังมีมันอีกนะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ ดูซิว่าไปใช้ได้ไหม อุ๊ย อ๋อ อยู่ใกล้ๆเลย ปิดไฟครับ ถ้าอันนี้ปลาโดนเพื่อนเราผมว่าเพื่อนเราตายแน่ดูแล้วนะ ไป เรียบร้อย แล้วก็จับมันมัดแทนแล้วกันครับ ดูสิ ข้างในมีของ ปึ๊บ โอเคแหลมเลย มีเพื่อนเราอยู่ด้านในด้วยครับ จากตรงนี้เดี๋ยวขอค้นของก่อนทางนี้เสร็จปุ๊บ อันนี้ปิดไฟแล้ว checkpoint ครับ อุ้ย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  ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ เอ๊ะข้างในนี้มีอะไร อ๋อ อย่าให้มันเห็นอย่าให้มันเห็น เปิดไฟครับ อ๋อไม่มีอะไรนะ โอเคถ้าไม่มีอะไรก็ แตกไป เราจะเริ่มช่วยเพื่อนจากด้านในสุดนะครับ โอเคพวกนายไม่ต้องทำงานแล้วไปกับเราเดี๋ยวนี้
Anyone got a dollar I can lend me?
เรามาช่วยแล้ว ปลดแอกนะครับปลดแอก พวกนายก็ ไปกันเถอะ
Oh,
เดี๋ยวขอเวลาสักแป๊บนะ โอ้ยของเรายังมีอยู่ครับเราก็ต้อง คราฟก่อน เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย โอเค ในเมื่อเรากดคราฟของไปแล้วเราก็ต้องเอาของครับ แล้วก็อันนี้ ไม่มีเหรียญแล้วไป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 
Hey guys,
เฮ้ยพวกเรา
out of here.
เก็บไป มีลิฟต์ลงมาแล้วครับ โหมีตัวนี้2ตัวด้วย อุ้ยหวังว่ามันคงจะไม่ยิงเพื่อนเรานะ ฮึบ ไปครับ ไปวิ่ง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  เอาละไป เร็วฮึบ มาเร็ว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 รอดไหมเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้เอ้ยเดี๋ยว เอาเพื่อนรอตรงนี้ครับ
We're stopping. Come on, I don't know why we're stopping. I don't know.
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ นาย
I'm here to get you free.
ขึ้นไปข้างบนกัน
Follow
ขึ้นไปข้างบนเร็ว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 ขึ้นมาข้างบน เราจะเคลียร์ทางให้นะรอตรงนี้เลย
Wait. Everyone stop complaining.
นะครับเราจะทำการเคลียร์ทางให้เพื่อนเรานะครับ อ่ะ
Told us to stop.
อันนี้แล้วกัน ย้อยไป ตำ อีกสักทีไหมเล่านี่ไง มันมีอีก ผมว่ามันมีอีกตัวนะจำได้ ปึ๊บ ยังไงอยู่ไหนวะ อ่ะทำไมมีตัวเดียว นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ชอบจริงๆเลยไอ้ระเบิดอันนี้แหม โอเคขอคราฟหน่อยครับ มาเรียบร้อย โอเคไปเอาเพื่อนครับไปรับเพื่อน โล่ง อันนี้สิ
I'm here to break you out.
ไม่มีใครตายนะโอเคมา ปึ๊บไปเร็ว อันนี้
Supply delivery cannon active.
เราสามารถเลือกของที่เรามีนะครับ เพื่อเป็นลูกกระสุนได้นะครับ ไป แต่ผมจะช่วยเพื่อนได้หมดหรือเปล่าเนี่ยสินี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ไหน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  เตรียมยิงเตรียมยิงมันจะต้องมีแน่ๆ หายไป2ละหายไป1ละ แป๊บเดียว ยิงไป มีอีกไหมมีอีกไหม มีเห็นไฟเห็นไฟ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่มี ตายไปตัวหนึ่งเลยอะ ปึ๊บ
Supply delivery cannon activated.
โอเค
Wait here.
ทุกคนรอนี่ นะ
I gotta stretch my legs. Yeah, come on, come on.
คนรอนะครับ อุ้ย อันนี้แหละ โอเค อันนี้ แลกของ เยี่ยมเลยครับตอนนี้เรามีระเบิด กล่องระเบิด เดี๋ยวนะเรามีของเท่าไหร่เอ่ย10มีระเบิดนี้2ลูก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องคราฟครับ เราคราฟติดตัวไว้แล้วก็เอาของมา โอเคแล้วก็ นี่คือเพื่อนนะครับ
Everybody, it's time to get free.
ทุกคนบอกว่าเนี่ย
Follow me, we'll get you free.
มีอีกไหมมีอีกไหม
Follow me, we'll get you out of here.
ผมว่าต่อไปมันต้องยากขึ้นแน่เลยเดี๋ยวนะ มาเร็วตามมา โอเคขึ้นไป
Supply delivery cannon active.
เดี๋ยว น่าจะใช้อันนี้ดีกว่า มีแสงสีแดงๆปุ๊บยิง นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวใช้อันนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว โอ้ย โหไอ้นี่มาตั้งนาน อย่าโอ้โหเพื่อนหายเพียบ
Supply delivery cannon deactivated.
หายไปกี่ตัวเนี่ย อ้าว ทำไมโดนจับแล้วนะ ไปครับ25สิอ้าวแล้วเพื่อนที่เหลือไปไหนวะเนี่ย โอ้ย ช่วยไม่ทันน่ะ อ้าวแต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้ช่วยครับ เอ๊ะอันนี้มัน
Who's making all this noise?
เดี๋ยวก่อน ทางซ้าย ไม่มีอะไร ทางขวามีตัวนอนอยู่ หมาก็นอน ผมว่าเคลียร์ดีกว่า ไม่มีไอ้ลูกกลมๆนั้นอยู่ด้วย
I got a bad feeling about this.
เฮ้ยอ้าว ไม่ได้ โอ้โหเรามองไม่เห็นครับ พลาดแล้ว พลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรงมันหลับต่อปะเนี่ย ไม่หลับเว้ย ใช้ระเบิดได้ไหม ใช้ระเบิดได้ ใช้ระเบิดได้ กับหมานี่ใช้ระเบิดไม่ได้เหรอ ปล่อยมันครับเดี๋ยวมันก็หลับ หนีมันก่อนหนีมันก่อน รอสักครู่ รอสักครู่เดี๋ยวมันเงียบ โอ้นานซะด้วย อ่ะหลับ หมาน่ารักน้องน่ารักนะครับ น้องนอน กูอยากจะเอาระเบิดปลาพวกมึงเหลือเกิน ไปครับไปไปไป ฮึบ อันนี้ อ๋อเราเข้ามาในไอศูนย์กระจายเสียงแล้วครับ เทปทำไรอ่ะปิดเราต้องปิดระบบให้หมด ปิดให้หมดปิดให้หมด เยี่ยมมาก แล้วพวกมันจะไม่แห่มากันเหรอ เกิดเหตุผิดปกติอ่ะ เจอช่องให้ใส่เทปแล้วครับ
Greetings, wise investors of esteemed Magog Cartel.
สวัสดีนักลงทุนที่น่านับถือของมาก๊อกทุกท่าน
What I propose to you today is
สิ่งที่ข้าจะนำ เสนอให้พวกท่านทั้งหลายในวันนี้คือ
the ultimate employee performance and job retainment solution.
การทำให้ ทาสมีประสิทธิภาพสูงสุดและ ทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
For years, it has been my quest to find the upper limits of Mudokon labor capabilities,
เป็น เวลาหลายปีแล้วที่ข้าต้องค้นคว้าขีดความสามารถในด้านแรงงานของพวกมูโดคอนทั้ง หลาย
as well as the potential addiction dependencies.
ซึ่งพวกมันจำเป็นต้องใช้สารเสพติดนี้เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
So that tomorrow, your conglomerates of factories may profit from maximized labor performance, chemically induced loyalty, and the end to labor escape whistleblowers
โรงงานของพวกท่านจะได้รับกำไรจากการเพิ่ม ประสิทธิภาพนี้ และ สารเสพติด นี้จะทำให้พวกมันไม่หนีเราไปที่ อื่น
and those costly PR nightmare blowbacks. Only Soulstorm Brew takes performance,
และเฉพาะเครื่องดื่มโซสตอมเท่านั้น
chemical dependency, and profitability to entirely new levels
ที่ทำให้เกิดปฏิกิริยา เคมีกับตัวพวกมัน ทำให้พวกมันมีความ
and sustains them.
สามารถในการทำงานมากขึ้น
Our solution is simple. 2 brews a day keeps job performance at peak operability.
วิธีใช้ งานก็คือเพียงแค่2 ขวดต่อ วันเท่านั้น แล้ว ทาส ของพวกท่าน
But if that laborer ever makes a run for it,
ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
within 48 hours of not having access to our beloved
แต่ถ้าพวกทาส เหล่านั้น ไม่ได้รับโซสตอมเข้าไปเกิน 48 ชั่วโมง
their withdrawals will have kicked in
เพียงแค่ เวลาไม่นาน
become so severe that in only a few hours the little wannabe whistleblowing ingrates will
ทาสของท่าน ก็จะต้อง ตายในไม่ช้า
Dying.
ตายเหรอ
They will not be running to cities
พวกมันไม่มีทางจะหนีไปจากเมืองนี้ได้
because they will die before they ever get there.
เพราะพวกมันจะ ตาย
They will not be meeting with union representatives
ก่อนที่พวกมันจะ หนีออกไปพวกมันคงไม่มีวันได้พบกับ
because they will never reach one. They will not be causing you PR nightmares because
พวก ผู้แทนสหภาพเพราะพวกมันไม่มีวันไปถึง
they will be
พวกมันไม่มีสิทธิ์ร้องขออะไรเพราะพวกมันจะต้อง
dead.
ตาย
Oh no,
ไม่นะทุกๆคน
the followers, they're all dying
จะต้องตายเพราะไอ้เครื่องดื่มนี่เหรอ
from the brew.
หยุดนะ หยุดอยู่ตรงนั้นเลย F จากนี้เราต้องหนีไปที่ รถไฟแล้วครับ เรารู้ความจริงอะไรบางอย่างนะครับ นี่มันคือทางที่เรามาหรือเปล่าใช่ไหม อ๋อทางนี้ไปทางบาแลก เราต้องกลับแล้วครับกลับไปที่รถไฟของเรานะฮะ ไปครับ เฮ้ยเอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก ไปครับขึ้นรถไฟแล้ว
You see all those pipes out there?
แกเห็นท่อพวกนั้นไหม
Those are the brew pipelines.
มันเป็นท่อที่ส่งลำเลียงเครื่องดื่มนี้
They started Soulstorm Brewing,
ที่นี่คือโรงงานโซสตอม
where all that brew starts getting pumped out
ที่พวกมันสร้างขึ้น มีเครื่อง ดื่มนี่อยู่เต็มไปหมด
to all those factories
ที่นี่เป็นที่ส่งโซสตอม
across Mudos.
ไปยังโรงงานต่างๆทั้งหมดในมูดอส ลองคิดดูสิ
Imagine that.
เฮ้ย เอฟ
Hey, how'd you do?
เจ้าทำอะไร
We got problems.
เรามีปัญหา แล้ว
You think?
ว่าไงนะ
It gets worse?
ร้ายแรงมากไหม
Much, much worse.
ร้ายแรงมากๆเลย
I played it.
ข้าดูเทปนี้แล้ว
Oh, shit.
Now I know why the others are dying.
ตอนนี้ข้ารู้แล้ว ว่าทำไมคนอื่นถึงตายกัน
It's the brew.
มันเป็นเพราะเครื่องดื่ม
It's killing them.
นั่น มันฆ่าพวกเขา
That's ridiculous.
ไร้ สาระน่ะ
Brew never killed nobody.
เครื่องดื่มนั่นฆ่าใครไม่ได้หรอก
We've been drinking it all our lives.
พวกเราดื่มมันมาทั้งชีวิต
That's just it.
นั่นแหละ
It's when we don't have brews,
แล้วถ้า วันหนึ่งเราไม่มีมันล่ะ
that's when we get sick.
พวกเราก็จะป่วย
Because the brew, it's designed to kill us if we ever escape.
เพราะ เครื่องดื่มนั่น แท้ๆ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าพวกเราถ้าเราคิดจะ หนี
But we're okay and we escaped.
แต่ตอนนี้เราก็ยังดี อยู่นะ
But only because you stashed brews for us when we split the farm.
แล้วเราก็หนีมา แล้วด้วย ก็เพราะเรา ยังเหลือเครื่องดื่มนั่นมากพอสำหรับทุกคน
Then the train you stole had brews on it,
เมื่อเราเอามาจาก ฟาร์ม แล้วมันก็ถูก บรรทุก
and we got lots more.
ไว้มากมายในรถไฟที่เราขโมยมา
But when we run out,
แต่ถ้ามันหมดล่ะ
we're screwed.
เราสีแง่แก่
But you said you crafted a cure.
แต่ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าทำยารักษา ได้
But only in little doses, not enough for a whole continent full of factories full of slaves.
มันก็ทำได้แค่ โดสเล็กๆ เท่านั้น ไม่เพียงพอ ต่อทุกคนที่อยู่ที่นี่หรอก
And a lot more rumors will be spreading after what we done today.
ไหนจะเรื่องข่าวหรือที่มันแพร่ สะพัดไปเรื่อง ที่เราทำกันวันนี้อีก
With lots more escapes
ยังมีคนหลบหนีอีกมากเลยนะ
and lots more dying.
และคนที่ต้องตายยังมีอีกเยอะ ทำไงดีอะ
I need to find the keeper.
ข้าอยากไปตามหา The Keeper
We gotta get to Necrum.
เราต้องไปที่เนครัม
It's the next stop, Abe.
ปลายหน้าเลยเอฟ สถานีต่อไปเนครัม แล้วขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะฮะ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่จ้า สวัสดีครับ